อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังยัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ทังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิราชกิตายติเกภวัสมิงเตขีนรีชาวิรุณทิชันตาเนปันติทีรายตายังปฏิโกอิทังปิสังเกรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกาฉันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังวันทามิสัพพะโส พหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังเอเมกลังอุจิตโกรัชเสนมาลังนา นิธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาจิเรกมณิโยจิตสาภราติโมรัมปนาโลกมากมตัตยาคังสันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงขจวรังอติมาตปุตังกาวากิจากรรมสนีวสุธานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโหกิตกะกมติหังกสุธานุนันตังทาวันติโยชนะกทังกุลิมาลวันตังอิติวิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขัตตวานกาตมุตรังอิวกามินิยาจินจายตุชวจนังชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทะเกตุงวาทาวิโรติตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจยิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิภูทังมหิติปุตเตนะเทระภุชเกนะสมาปยันโตหิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติติภุชเกนะสุทัตตหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติมิติปกาวิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอกาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเต Matante hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับพระคุณท่านรับเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเชิญนักศึกษานะครับเทียบเครื่องไทยธรรมเบื้องหน้าพระคุณท่านนะครับทั้ง9รูปคณะสงฆ์วัดลาดปลาเค้านะครับเมตตาในวันครบ 94 ปีชาตกาลแม่ครูยุราอมตยกุลนะครับแต่จะเป็นการทำบุญสถานที่ที่สำคัญนะครับที่นี้ได้ย้ายมาตั้งในที่ปัจจุบัน 2531 วันนี้ครบ3รอบ 36 ปีนะครับในวันนี้นะครับ เทียบเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับกระผมจะขออนุญาตทุกท่านนะครับนำ กล่าวคำบูชานะครับ ถวายภัตตาหารเพื่อเป็นบุญกิริยาทั้งทางกายวาจาและใจนะครับ นะครับก่อนที่จะถวายนะครับจะได้กล่าวคำถวายขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3จบแล้วว่าตามกระผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ พุทธศาสนัสสะ จิรัตถิติยาเจวะ อัมหากัญจา มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน แห่งบวรพระพุทธศาสนา และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีมารดาบิดา ครูอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน และปิยชนคนที่รักทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับอันประกอบด้วย ท่านอาจารย์พิริยพรธรรมาราประธานกรรมการบริหาร ท่านดร.เบญจมาภรณ์โคระรังสีผู้อำนวยการวิทยาลัยกับอาจารย์จันทรพรนำสาวงศ์รองประธานกรรมการบริหารและทุกท่านนะครับอาจารย์ทุกท่านร่วมจับด้วยกันก็ได้นะครับ แต่แล้วพระคุณท่านจะได้ ให้พรทุกท่านกรวดน้ำเสร็จแล้วพระคุณท่านจะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์และนิมนต์ฉันภัตตาหารนะครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณพบตะวันนะครับคุณพบตะวัน คุณรังสีนะครับ ถวายบาตรนะครับแด่พระคุณท่านนะครับ พร้อมกันนะครับทุกท่านร่วมอนุโมทนาประนมมือ สาธุ ขอเชิญทุกท่าน
ใจเย็นไหมใจเย็นไหม
นั่งที่รองเดิมนะครับจะได้กรวดน้ำ
ฝึกมันการฝึกครูขนาดเป็นคนใจร้อนนะ นิสัยเป็นคนใจเย็นมันไม่คนแบบยอม เห็นไหม ทำให้ได้ดูจันเคยแล้วทำให้ได้อย่างนี้ ครูก็ไม่รู้ว่าปีนี้ปีสุดท้ายหรือเทอมนี้สุดท้ายหรืออะไร
พูดตัวกันนานๆก่อน มาวัดซึมซับให้หมดก่อน
อันไหนที่อาจารย์เคิร์กไม่ดีไม่ต้องจำอันไหนที่อาจารย์เคิร์กดีจำไว้
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
หนึ่งไม่ด่าลูกน้อง สองไม่โวยวาย จำไว้
อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลังยัญจะโก ทักขินาทินาสังฆาภิสุปฏิทิตาทีฆรัตตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติตัง จะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชา จะกตาอุฬารา พลัญจะภิกขุนมโนปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปการติ ยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาสัตุยุปัทภวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิริธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นะสัทธาโสทิภวันตุเต
ครับก่อน รับนำพระพุทธมนต์นะครับกราบลาพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเดี๋ยว เชิญนักศึกษานะครับเก็บโต๊ะ พระคุณท่านจะได้ลงอาสน์สะดวกนะครับ เดี๋ยวองค์ประธานสงฆ์จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับแต่แล้วก็เรียนเชิญพระคุณท่านทุกรูปฉันภัตตาหารนะครับ ยกไปทั้งโต๊ะเลยนะครับ ทั้งโต๊ะเลยนะครับ
ขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการ โรงเรียน สันติราษฎร์วิทยาลัย ขอเรียกชื่อเล่นๆแล้วกันเนาะ อาจารย์เทียบอาจารย์ดีอาจารย์สุ ธิดาทั้งสาม ของท่าน นะ ท่าน อาจารย์ยุรา อมาตยกุล ซึ่งโดย ชื่อโดยตระกูลของท่านแล้วเรียกว่า อมาตยกุลเกิดในชาติตระกูลสูง เป็นตระกูล นามสกุลพระราชทาน แม้จะอยู่เฉยๆ ก็สบายไม่ต้องทำอะไร แต่ด้วยจิตใจที่เสียสละ ด้วยน้ำใจที่มุ่งมองเห็นสาธารณประโยชน์ยิ่งใหญ่กว่าประโยชน์ของตน ชื่อว่า ท่านเป็นผู้ที่งามในเบื้องต้น อธิกัลยาณังก็คือเกิดในชาติตระกูลสูง มัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลาง ตลอดที่ท่านดำรงชีวิตอยู่ก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตลอด มุ่งความสุขความเจริญให้แก่คนอื่น เรียกว่าเห็นความสุขของคนอื่นยิ่งกว่าตัวเอง คนเช่นนี้ชื่อว่าเกิดมาเพื่อสงเคราะห์เพื่ออนุเคราะห์โลก แล้วก็ปริโยสานกัลยาณัง ในเบื้องปลายชีวิตของท่านก็มีความสุขวงแวดล้อมธิดาทั้งสามช่วยกันปฏิบัติดูแล เห็นมาตั้งแต่ต้นตลอด เห็นมาตั้งแต่ต้นตลอด เอาใจใส่ดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี ชื่อว่าเป็นบุญของท่านด้วย เป็นบุญของ ธิดาทั้งสามของท่านด้วย แล้วก็ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็คือเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นปูชนียบุคคล ถือว่าท่านเกิดมาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ สาธารณชนจริงๆ ก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีในความกตัญญูกตเวทีของธิดาทั้งสามท่านของท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนาสารสมบัติจงทุกประการเทอญ
สาธ
ยันโตุ โพธิยา
ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารนะครับเมื่อสักครู่นี้องค์ประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถานะครับก่อนที่จะให้พรเป็นที่ซาบซึ้งใจนะครับในวันนี้ดังที่ทุกท่านทราบดีนะครับเป็นวันทำบุญ ครบ 94 ปีชาตกาล ซึ่งหมายความว่าถ้า แม่ครูยูราอมาตยกุลมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ก็จะอายุครบ 94 ปีพอดีนะครับ แต่ว่าท่านได้ละสังขาร ไปแล้ว 128 วันนะครับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับ ขอเชิญ ถวายภัตตาหารแด่พระคุณท่านนะครับ ขอเชิญ คุณครูทุกท่านฮะอาจารย์ทุกท่านทานอาหารไปด้วยเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำข้นต้มยำ บางกลางนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับในส่วนภัตตาหารพระคุณท่าน ญาติโยมปวารณาเลยนะครับจะฉันก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือน้ำนะบอกญาติโยมได้นะครับขอกราบนิมนต์ ครับ อันนี้ก็ถวายก๋วยเตี๋ยวน้ำพระคุณท่านนิมนต์ฉันตามอัธยาศัยขณะนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาพอดี นะครับ ก็ เชิญอาจารย์ทุกท่านทานอาหารพร้อมกับพระคุณท่านที่ฉันภัตตาหารเลยนะครับ